โอเค เยี่ยม สุดยอดมันหลบไปหน่อย โอ้ เยี่ยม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 โอเคไหม
ครับผมได้อยู่
<laughs> อันนี้จะอันนี้จะยากหน่อย พี่ดันตูดให้ไหม เดี๋ยวพี่จอดงั้นก่อนเดี๋ยวออกซ้ายนี้ ไป อ่ะ โอเค ตามร่องเลยตามร่องเลย
ใส่เกียร์สองใช่ไหม
เกณฑ์หนึ่งพี่เกณฑ์หนึ่งพอ ค่อยๆต่อไป เกณฑ์หนึ่งค่อยๆต่อไป เอียงขวาไว้ ต่อเนื่องต่อเนื่อง อ่านั่นแหละเราก็ออกขวาตามลายขึ้นเจอที่ผมพอดี ไปค่อยๆต่อไป เบาเบา อ้าว ถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อย อ่าผมจับผมจับไปอยู่ผมจับไปอยู่ เดี๋ยวผมยกยกยกเปลี่ยนท้ายให้ ยกล้อเปลี่ยนลาย โอเค โอเคอ่ะพี่หักขวาเลย ไป ไปขึ้นไปก่อน เออ ปล่อยเลยพี่ปล่อยไหลลงมาเลย ปล่อยไหลลงมาเลย พักก่อนไหมล่ะ พักทำรถก่อน พักก่อนก็ได้พี่ก็พักก่อน ตามร่องเลยครับปล่อยไหลลงมาเลย โอเค เดี๋ยวพี่จอดพักข้างหน้าก่อน จอดพักรถก่อน โอเคสวยสวยโอเคพักก่อนพักก่อน เออสวยสวยทั้งนั้นแหละได้หมด สตาร์ทหน่อย ช่วยพี่เขาหน่อย ขวาเลยก็ได้ แต่พี่ไม่มั่นใจลงเนินดับเครื่องลงมา
อ๋อดับเครื่อง
อ่าดับเครื่องกำคลัตช์ลงมา ดับเครื่องแล้วกำคลัตช์คาเกียร์อยู่นะครับ เดี๋ยวให้น้องช่วยประคอง มันติดหินหน่อยนึง จะช่วยดันหน่อยช่วยดันหน่อย เอาหินออกอะเอาหินออก หินก้อนนั้นอะเออ โอเค อ้าว พี่ปล่อยดับเครื่องเลยดับเครื่องเลยดับเครื่องลงมาเลย
ดับดับเครื่องเลย
ดับเครื่องปิดสวิตช์อ่าพี่ก็ค่อยๆปัดตัดคลัตช์มา เบรกหน้าพี่ใช้เบาๆนะอย่ากำมิดนะ
เดี๋ยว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 ผมต้องใช้เบรกหลัง
อ่าโอเคเบรกหลังก็ได้อ่า ค่อยๆตัดคลัตช์ลงมาค่อยๆลงมาเอา ตรงๆล้อหน้าตรงๆพี่สไลด์ตูดพี่สไลด์ตูดลงมาเออพี่ต้องสไลด์
ผมไม่ถึง
อ่าค่อยๆปล่อยพี่อย่าปล่อยคลัตช์หมดค่อยๆปล่อยทีละนิดทีละนิดให้มันไหลลงไหลลง นั่นแหละครับอ่าดันอ่านั่นแหละนั่นแหละ เอาขวาลงอ่าแล้วค่อยซ้ายซ้ายมือซ้ายเราตัดคลัตช์ นั่นแหละครับอ่า อ่าดันตูดให้หน่อยดันตูดพี่ให้หน่อย เอาไปเลยพี่ไม่เป็นไร มีคนช่วยเยอะอ่านั่นแหละปล่อยค่อยๆปล่อยมา โอเค อ่านี่มันยากพี่มาทางนี้เลย พี่สตาร์ทรถ โอเคเบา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 โอเค ตอนพี่พ้นจากหลุมจากเนินอ่ะพี่อย่า พี่อย่าค้างต้องต้องต้องปล่อย ขวานะพี่ขวาง่าย ข้างขวาง่าย ช่วยแกหน่อย ใหม่กว่าทีเยอะ <laughs> แต่รถแกสูงเนี่ยคนคนขาสั้นก็จะลำบากหน่อย ไหลขวาอย่างเดียวไหลขวาอย่างเดียว ขวาอย่างเดียวครับขวาอย่างเดียว โอเค ค่อยๆเบรกค่อยๆเลียเบรก ค่อยๆค่อยๆเตาะเบรกค่อยๆเตาะเบรกอย่าให้หลังมันล็อกล้อหลังล็อกพอล้อหลังล็อกปุ๊บเดี๋ยวมันจะตกร่องจะลำบาก ไป มาเลยแล้วก็ออกซ้ายมาเนี่ย เข้าร่องซ้ายนี่เลยง่ายง่ายกว่าง่ายกว่าโอเค พี่ปล่อยลงมาเลยก็ได้เนี่ยปุ๊บลงมาเลย เข้าร่องกลางปุ๊บแล้วพี่ก็ลงมาเลย ปล่อยมาเลยปล่อยมาเลยจะเบรกนะครับปล่อยมาเลย เนี่ยนะปล่อยลงหินมาเลยลงซ้ายไป ตามร่องแหละ โอเคนั่นแหละ ปล่อยมาเลยปล่อยมาเลย โอเคสวยมาก ล้มแล้ว <laughs> ใจเย็นใจเย็น สักครู่หนึ่ง ตอนล้มปุ๊บพี่ก็อย่าเพิ่งรีบยกเดี๋ยวมันจะหลังเสีย ค่อยๆรอทีมงาน อึ๊บ อันนี้ออกตัวอย่างนี้เกียร์หนึ่งพี่ออกตัวอย่างนี้เราขึ้นเกียร์หนึ่งอืมไป อ่าปล่อยคลัตช์หน่อยปล่อยคลัตช์หน่อยเออไปเลย ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องโอเค มาเลยมาเลย เบรกหลังอย่าเหยียบแช่ อ่ะมาเลยครับไม่ไม่เป็นไร ค่อยๆปล่อย อ่า
ผมไม่เคยเจอแบบนี้
อ่านั่นแหละประสบการณ์มาเลยนี่แหละ ได้ได้ โอเคถูกต้อง มาอีก โอเคสวย นั่นแหละเยี่ยมเลย อ่าไปมันมีที่เบรกให้เราอยู่ อ่า
ประสบการณ์เยอะเลยวันนี้ไม่ ตั้งแต่ผมกลับมาไม่มีคนหอมแบบนี้เลยนะ
อ่าครับไม่เป็นไร
ไม่ความรู้ใหม่เลย ผมไม่เคยขี่แบบนี้
อ่า นั่นแหละนั่นแหละสวยแล้วพี่ ค่อยๆกำคัดกำคัดไปเรื่อยๆ สวยสวยมองทางข้างหน้ามองทางข้างหน้าเยอะๆ มาเลยมาเลย ได้อยู่ มาเลย เบา เบาพี่เบาพี่จอดก่อนจอดก่อนถอยหลังก่อนถอยหลังก่อนเดี๋ยวลอย เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง อ่าเร่งหน่อยเร่งหน่อย เร่งหน่อยเร่งหน่อย เร่งหน่อยเร่งเลยเร่งเลย เร่งมาเร่งมา เออเร่งมาเลย เปิดกว่านี้หน่อยเปิดคันเร่งกว่านี้หน่อย อ้าว
วันออกนอกเฉยเลย ไม่เป็นไรหรอกครับ
มาเหมือนพี่เนี่ยลองดู โอเคโอเคใจเย็น โอเคสวยได้แล้ว ไป เลย มาเลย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  เปิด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 มา ถ้าปล่อยดับถ้าปล่อยดับเนี่ยมันจะคาแล้วมันจะไปต่อไม่ได้
แล้ว
มาเกียร์อะไรครับ
มาเกียร์สอง
โอเคเดี๋ยวตรงนี้ปล่อยเกียร์หนึ่ง เดี๋ยวช่วยกัน
เอาขึ้นให้ผมด้วย
พี่ลองดูช่วยกันได้พี่ลองขี่ดู เดี๋ยวช่วยกันดันขึ้น เดี๋ยวที่คอยหมุนล้อข้างหน้า เกียร์หนึ่งนะครับ ไป เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง ไป เออ